สวัสดีครับอาจารย์หมอยาแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบดูทุ่งทุกท่านครับผมจักริดจากเพจดูทุ่งนะครับ วันนี้พามาเที่ยว ริมห้วยครับนี่ห้วย ช่วงนี้ก็จะมีอุปกรณ์ดักปลาแบบพื้นบ้านนะครับ ที่อยากให้ทุกท่านได้ดูทำจากเศษไม้นะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นฝาเป็นฝาปิดนะครับ ฝาปิดก็เวลาสลักมันทำงานมันก็จะเลื่อนลงมาปิด กันไว้ข้างในก็จะ ปลามันก็จะเข้าไปข้างในนะครับ ล็อกไว้ มาดูรูปร่างก่อนนะครับเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะ นะครับแหมต้องขออภัยจากกิจมาเจอโดยบังเอิญ นะครับ อันนี้มันก็จะ เลื่อนขึ้นลงได้นะครับ มันก็จะมีที่ขัดอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีไม้ไผ่หรืออะไรก็ได้ที่เป็นตัวขัด แล้วก็จะมา ล็อกไว้กับตัวนี้ครับนี่ นี่ ล็อกไว้กับ ไม้ตัวนี้นะครับ นี่นี่ อันนี้คือเชือกตัวนี้ก็ดึงมาข้างล่างนะครับนี่ ขัดไว้ขัดไว้กับตัวนี้ดึงมาข้างล่าง เชือกตัวนี้อยู่ตรงไหนมาดู เชือกตัวเมื่อกี้นะครับนี่นี่อยู่ตรงนี้ ปลามันเข้าไปมันก็จะไปเตะเชือกตัวนี้ครับตวัดไปตวัดมา มันก็จะทำให้กลไกทำงานนะครับ โดยปลาเมื่อมันเข้าไปตรงนี้ปุ๊บมันไปตวัดไปหารังหาอะไรวะเนี่ย อันนี้ก็จะทำงานนะครับนี่ มันก็จะมาดึงอันนี้หล่นลงนะครับ พอหล่นลงปุ๊บ ฝาก็จะหลุดลงดูนะครับ ผมจะกระดกนิ้วปุ๊บ มานะครับ ปลามันก็จะติดอยู่ตรงนี้ ตัวใหญ่เท่าไหนก็อยู่นะครับเนี่ยแต่ว่า มีข้อจำกัดคือส่วนใหญ่ไอ้พวกเนี้ยเขาจะใช้ช่วงฤดูวางไข่นะครับ มันก็จะทำให้ ปลา นั่นหน่อย แต่ว่า ปกติทุกฤดูปลามันก็จะหาที่หลบที่นั่นอยู่แล้วนะครับ ไม่เป็นไร ถ้าฤดูวางไข่ก็ไม่แนะนำนี่อันนี้ก็เลื่อนขึ้นนะครับเลื่อนขึ้น พอดีจักริดไม่มีคนจับ กล้องให้ครับผมโอเคให้มาดูนะครับ อันนี้เลื่อนขึ้นนะครับนี่เลื่อนขึ้น อันนี้ก็เป็นสลักนะครับเป็นสลัก แล้วก็มางัดตรงนี้นะครับงัดตรงนี้ไว้ ส่วนตรงนี้เราก็เอามา ขัดกับ ตะขอตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวเนี้ยเลื่อนขึ้นมากันไว้ครับ นี่แค่นี้ครับ อืมเสร็จแล้วครับ สำคัญอยู่ตรงนี้ครับนี่อันนี้ต้องแข็ง นะครับ แล้วก็สลัก งัดไว้ พอมีปลาเข้าไปนะดูพอมีปลาเข้าไป ไปชนเชือกเส้นนี้นะครับเชือกที่เป็นเนี่ย เนี่ยตัวเนี้ย พอไปชนปุ๊บ สลักตัวนี้มันก็จะตีลงนะครับนี่ดึงลง อันนี้ก็จะดีดขึ้นปุ๊บคอยดูนะครับ ปลาเข้าแล้วเวิบหนึ่งสองสามปลาตวัดปุ๊บ ได้แล้วโอเคครับสวัสดีครับ